สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปตั้งค่าให้ธุรกรรมที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่าการเติมเงินนะครับ ให้มันเป็นรายการโปรดนะครับ ทีนี้พอเราจะใช้ในครั้งต่อไป เราจะได้ไม่ต้องมากรอกเลขบัญชีซ้ำๆนะครับ วันนี้จะนำเสนอเป็นการเติมเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ gwallet นะครับ โดยแอปพลิเคชันธนาคารกสิกรไทยที่ผมใช้เติมทุกวันทุกวันนะครับ ผมทำบ่อยๆ แล้วทีนี้ผมก็ขี้เกียจที่จะมากรอกเลขบัญชี 15 หลักนะครับ ผมก็เลยจะทำให้เป็นรายการโปรดให้มันอยู่หน้าแรกเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ หลังจากที่ผมทำนะ กดเข้าไปปุ๊บ ผมก็แค่ใส่จำนวนเงิน แล้วก็โอนเข้าเรียบร้อยนะครับ ง่าย โอเคนะครับ ไปถึงวิธีการทำเลยดีกว่า กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันกสิกรนะครับ กดมาหน้าอย่างนี้นะครับ หน้าอย่างนี้ เราก็กดเข้าไปที่เติมเงินนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้เติมเข้าไปแล้วนะครับ100 บาท มันก็จะมีประวัติอยู่นะครับ นี่เติมเงินนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ประวัติครับ หัวข้อด้านบนนะ ดูตามลูกศรนะครับ นี่นะครับที่ผมเติมไป 100 บาท ผมมีประวัติอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่มีประวัติก็เติมเข้าไปก่อนครั้งแรกนะครับ ให้มันมีประวัติอย่างนี้ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ลูกศรชี้ลงนะครับ โอเค จะเจอกับหัวข้อ 4 หัวข้อด้านล่างนะครับ ให้แตะไปที่เพิ่มรายการโปรดนะครับ ที่มีรูปหัวใจอยู่นะ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมีข้อมูลที่เราโอนไปเมื่อกี้ให้ อันนี้เขาจะใส่จำนวนเงินมาเลย 100 บาท ก็คือครั้งที่แล้วโอนไป 100 แต่ เราจะไม่ใส่เป็น 100 บาท เราจะให้มันเป็น0พอเราจะเติมครั้งต่อไปเราค่อยใส่จำนวนเงินเองดีกว่า เราลบออก แล้วก็มาใส่ชื่อรายการโปรดของเราว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไรดี ผมก็จะตั้งเป็นเติมเงิน gwallet โอเค ผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็กดต่อไปครับ กดยืนยันครับ โอเค กดตกลงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็นี่นะครับมาแล้วรายการโปรดของผมก็เติมเงิน gwallet แต่ตอนนี้รายการโปรดของผมยังอยู่แค่หน้าเติมเงินนะครับ พอผมจะทำการหารายการโปรดผมก็ต้องกดเข้ามาที่เติมเงินใช่ไหม แต่เราจะเอามันไปอยู่หน้าแรกเลยนะครับ หน้าแรกมันจะหาเจอได้ง่ายกว่า โอเค กดมานี่หน่อย แล้วก็กดเข้าไปที่หน้าแรกครับ ด้านล่างนะครับ ดูตามลูกศรนะครับ นี่ในหน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้มาแตะตรงเพิ่มรายการโปรดของคุณนะครับ มาที่หน้าแรกกดแตะเข้าไปครับ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันมีลายหัวข้อที่อยู่ด้านบนนะครับ มีโอนเงินเติมเงินจ่ายบิล เมื่อกี้เราเติมเงินเข้า gwallet ใช่ไหมเราก็ต้องกดเข้าไปที่เติมเงินถึงจะเจอ นี่เติมเงินนะครับ แล้วก็จะเจอคำว่าเติมเงิน gwallet นะครับ เราก็มาแตะตรงนี้นะครับ ตรงเพิ่มหน้าแรกนะครับ แตะให้มันพอแตะไปมันจะขึ้นเขียวๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่มันจะขึ้นเขียวๆอย่างนี้แปลว่ามันอยู่หน้าแรกแล้ว เรากลับไปดูกัน โอเค นี่ก็เติมเงินมาแล้วนะครับ เติมเงิน gwallet พอจะใช้งาน ก็แตะเข้าไปเลยครับ ปึ้ง พอเราจะเติมเข้า gwallet ของเรา เราก็เพียงแค่ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ ทีนี้จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย 10 บาทเนาะ ใส่ไป 10 บาท แล้วก็กดต่อไป นี่ค่าธรรมเนียม0 บาท กดยืนยัน โอเค ก็เติมเงินสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งว่าเติมเงินเข้าไป gwallet ของเราแล้ว รายละเอียดก็จะเป็นชื่อของเราอยู่ด้านล่าง มีให้เราตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินการโอนเงินก็ทำให้มันอยู่รายการโปรดหน้าแรกได้หมดเลยนะครับ โอเค ถ้าใครทำแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ